สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวนิสสันคันนี้ครับ เป็น Nissan Navara นะครับ ปี 2021 เลขไมล์เพียงแค่หมื่นเดียว และตรงนี้ได้ตัวท็อปไปขับด้วยนะครับ เป็นตัว Caliber ด้วยเครื่อง 2.3V นะครับ นี่สีสวยนะครับ เป็นตัวหน้าใหม่ไม่ได้ change นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ออกใหม่ 800,000 กว่าบาทนะ วันนี้มีโปรโมชั่นลด 50%ที่เหลือเพียงแค่ 400,000 กว่าบาท และผ่อน 7-8,000 ตลอดสัญญาด้วย ออกรถเพียงแค่ 10 บาทครับผม มีแบงค์10นำมาแลกรับส่วนลด 100,000 บาทนะครับ ออกคนเดียวซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำด้วยนะครับ มีบริการส่งให้ทั่วประเทศด้วย และถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาเซ็นเอกสารที่ร้านนะครับ ผมมีบริการเจ้าที่เซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านให้ด้วยนะครับ รถของเรามีให้เลือกมากกว่า 500 คันครับพี่ ทุกคันออกรถเพียงแค่ 10 บาทนะครับ ไม่ต้องค้ำนะฮะอ่ะ เดี๋ยวมาดูออปชันของคันนี้กันบ้างนะครับ ว่าได้อะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยครับ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ พร้อมโลโก้ของนิสสันเป็นโครเมียมนะฮะแบบนี้เลย แล้วก็นี่ครับผมข้างบนจะเป็น แบบปั๊มนาวาร่านะครับโครเมียมแบบนี้สวยงามมากนะครับโอ้โห อันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ แล้วก็ไฟหน้าจะมาแบบโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วย สวยจริงๆคันนี้ มานะครับก็ มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ว่าจะมีออปชันเพิ่มเติมยังไงบ้างนะครับ จะมีซุ้มล้อให้ด้วย อันนี้เป็นชุดแต่งของโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ นี่แม็กอลอยโรงงานนะครับ อันนี้เป็นขอบ 17 นะครับ เบอร์ยางนะครับ 255/65 R17 นะครับ จะได้ขอบ 17 ไปและยางก็เป็นพร้อมปีรถนะครับ 21 ได้ยาง Bridgestone ไปด้วยนะครับ นี่สวยๆฮะ ดอกยาง โอ้โห ใช้งานน้อยมากนะครับ นี่หนวดกุ้งยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับ พี่อ่ะให้ดูก่อนนะฮะสนิมไม่มีกินนะครับ ไม่มี ทำนะฮะของเดิมโรงงานทั้งหมดเลย แล้วก็กระจกมองข้างนะครับ จะมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ แล้วก็จะมีกล้องให้ด้วย คันนี้จะมีกล้อง ด้านข้างให้ด้วยนะครับ ตรงกระจกมองข้างซ้ายขวามีให้นะครับ ตัวนี้สวยมาก แล้วก็บันไดข้างตรงนี้เป็นสีดำตัดนะครับ มือจับครับผมจะมีที่กันรอยแบบลายเคปลาให้ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูข้างในกันต่อนะครับ โอ้โห ใหม่ไม่ใหม่ดูแล้วกันพี่พลาสติกยังไม่แกะไม่ใช่แค่ข้างหน้านะครับ นี่เบาะหลังก็ยังไม่มีแกะเลยนะครับ สวยงามมากเลขไมล์เพียงแค่หมื่นเดียวนะครับ ได้เบาะหนังไปด้วยแบบนี้นะครับ หนังแท้โรงงานเลยนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ ก็จะมีเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้ามาให้เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ เอนหลังนะฮะทุกอย่างไฟฟ้าหมดเลยนะครับ นี่กระจกมองข้างก็จะเป็น ไฟฟ้านะครับพับกระจกไฟฟ้านะตัวนี้นะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ ประตูกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับองศาไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับ กระจกมองข้างแผ่นเพจยังอยู่ครบเดิมๆนะครับ แบบนี้นะ สวยงามนะครับ แล้วก็โครงสร้างเดิมนะครับน็อตเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ยังไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ เดิมๆโรงงานเดี๋ยวให้ดูก่อนสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะฮะบางคนนะกังวลนะครับ ซื้อรถมือสอง ซื้อยังไงนะครับ กลัวมันย้อมแมวขายกลัวมันนู่นนี่นั่นนะครับ ซื้อกับเรานะครับรับประกันนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกลับไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆกริบๆนะครับของเดิมโรงงานเลยนะฮะไม่มีการทำมาใหม่นะของเดิมนะ ซื้อรถคัดเกรดมาขายทุกคันนะครับ อันนี้เป็น cab เปิดได้นะครับ นี่แบบนี้เลยโอ้โหกว้างนะครับ ได้เบาะหนังทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ นี่ belt ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูออปชันเพิ่มเติมกันครับ ว่าจะได้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ฮะ มีพวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ multifunction นะครับ จะควบคุมบลูทูธต่างๆนะครับ วางสายเพิ่ม เอ้ยวางสาย รับสายนะครับบลูทูธต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุเครื่องเสียงต่างๆนะครับ อยู่ฝั่งนี้เลย แล้วก็ฝั่งนี้นะครับจะเป็น cruise control นะครับ ก็ปรับตั้งความเร็วอัตโนมัติ อันนี้วางสายลดสายตรงนี้นะครับได้นะครับ แล้วก็มีระบบสั่งการด้วยเสียงในตัวนี้นะครับ พูดได้และเป็นปุ่ม start นะครับตัวนี้ push start มาให้นะครับ หน้าจอนะครับประมาณ 6 นิ้วนะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉินคอนโซลหน้าเป็นพลาสติกแข็งสีดำนะครับ สวยงามมาก มี กระจกมองหลังเป็นแบบ ตัดแสงออโต้ให้นะครับนี่ไม่ต้องห่วงนะ ด้านล่างนะครับจะเป็นแบบแอร์เป็นออโต้ นะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็น 6 speed 7 กับเกียร์ถอยนะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเสียบ USB นะครับ ชาร์จ power outlet นะครับ เก็บของได้ตัวนี้นะครับ นี่ที่วางแก้วนะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบธรรมดาปกติอยู่ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ นี่ที่เก็บของก็จะมีที่ชาร์จแบตเสียบ USB ตรงนี้ด้วยนะครับ มีหลายจุดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เป็นหนังนะ ที่วางแขนตรงนี้เป็นแบบหนัง แล้วก็ด้านข้างก็เป็นหนังสวยนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ เป็นที่เก็บแว่น ไฟภายในรถนะครับ ตรงนี้ติดครบนะครับอุ้ยดีไซน์มาสวยมากไฟเล็กๆนะครับ ติดครบ อันนี้เป็นลำโพงนะฮะ แล้วก็มีม่านบังแดดนะครับ ยังไม่แกะพลาสติกเลย ใหม่ๆนะครับสักหลาดเดิมๆใหม่ๆของเดิมโรงงานเลยนะครับ นี่ฮะ ไฟสว่างในรถยังติดครบนะฮะ สวยงามมากนะครับ ตัวนี้อ่ะใครชอบอย่าลืมครับแคปหน้าจอและทักมาด้วยนะครับ ทักมาเลยติดต่อมาเลย 0951989916 นะครับ หรือแชทบ้านเขียว @222A นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อนะฮะ เดี๋ยวขอปิดรถนิดนึง นี่นะครับ สวยงามด้านบนจะมีเขาเรียกว่าอะไรคิ้วข้างบนให้ด้วยนะครับ นี่กระบะนะครับ กระบะ liner ผ่านการใช้งานน้อยมาก โคตรใหม่ นะใหม่มากนะครับ นี่มีซุ้มล้อให้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นสติกเกอร์คาลิเบอร์นะครับ คิ้ว ไฟท้ายนะครับนี่มีเซ็นเซอร์หลังให้นะครับ4จุดเลยนะครับแล้วก็จะมีกล้องถอยให้ด้วยนะครับพร้อมโลโก้นาวาร่านะครับนี่ให้ดูว่ามันเดิมจริงหรือเปล่านะครับ หัวน็อตเดิมๆครับพี่เม็ดอาร์คเดิมๆครับการใช้งานน้อยมากนะครับนี่ฮะไม่มีสนิมนะครับ บรรทุกน้อยนะครับตัวนี้ สวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับพี่เดิมไม่เดิมเราดูกันตรงนี้แหละนะครับเริ่มจากฝากระโปรง เริ่มจากฝากระโปรงก่อนแล้วกันนะครับสีเดิมโรงงานไม่มีแกะไม่มีถอดนะฮะเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่คานเดิม สีโรงงานเดิมๆแห้งๆนะครับนี่หัวน็อตไม่เคยแกะเคยถอดนะครับคันนี้เดี๋ยวมีเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องแบตเตอรี่เช็คของเหลวให้ก่อนส่งมอบทุกอย่างเข้าศูนย์ให้นะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆครบนะฮะเบรก ABS นะครับนี่ ไม่มีแกะไม่มีถอดหม้อน้ำนะครับมัน ยังอยู่ครบนะฮะให้ดูว่าเดิมไม่เดิมนะครับพี่เครื่องแห้งๆเดิมๆทุกอย่างเลยนะครับโอ้โหสีเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมกับไหม้แน่นอนครับรับประกันซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับอ่ะใครชอบคันนี้ก็พี่แคปหน้าจอและทักเข้ามานะครับ @222A หรือโทรมาเลย 0951989916 นะครับผมสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้ยินดีให้บริการครับก่อนจากลากันไปนะครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้ทำคลิปให้ชมให้รับชมกันอีกนะครับก็รถของเรานะครับมีให้เลือกมากกว่า500คันนะครับใครสนใจและหารุ่นไหนอยู่ยังไม่เจอในนี้ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับอย่าลืมครับ 0951989916 หรือจะแอดเข้ามานะครับทักเข้ามา @222A วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ